นี่นะบ่เอ้ย
โดย นั่นแหละลูกว่าแม่เลยจังสินอนได้ยกนอนไปในนี้แหละลูกว่ะ ไม่ได้กะ เอ็ดก็เอ็ดเอาเองแนวนี้แหละ
แม่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เอ็ดนี่เป็นเอ็ดเอง
เนาะพี่น้องเตียงนอนเราเฮ็ดเองไง
แบะมา <laughs>
ไม้ก็ไม้บ่ไม้บ่ส่ำกันเนาะไม้ปีกใหญ่ซื่อพี่น้องเอ้ย
โดยไหมใหญ่ หาเขาเอามาเฮ็ด
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่ยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่ยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มาพอมาเจอกับบ่ยาวในมื้อนี้เนาะบ่ยาวก็มาอยู่ที่หมู่บ้านหนองคำแฮดเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็คือบ่ยาวเข้ามาหาทางเอื้อยน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเยี่ยมมายามเราแล้วก็ห่างหายไปสักพักหนึงนะพี่น้องเอ้ย ว่าลำไห้ลำหน้าแล้วแล้วบ่เนาะก็บ่ยาวคิดว่าคือสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยว่า เพราะว่าอันนี้ก็ มันหล่นมันเกินมันเลยเวลา ลำหน้าแหละเนาะพี่น้องคือต้องแล้วแหละเนาะไปพี่น้องอย่างไรก็ก่อนสิไปก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าในเด้อพ่อแม่พี่น้อง จังไดก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะไปโอเคพ่อแม่พี่น้อง น้ำบวมเบิดเนาะ
น้ำ
โอ้น้ำท่วมเบิดพี่น้องเอ้ยเครื่องปลูกเครื่องฝังแล้วก็
ท่วม น้ำท่วมพูดอะไรไม่ได้
ปลูกหยังก็บ่ได้ช่วงหน้าฝน
หน้านะท่วมหมด
โดย สบายดีเอ้ย
สบายดี
สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
หลานบ่นี่นะ
หลานสาว
หลานสาวเอ้าสายนมกับนม
ใจบ่าวไหมขอบใจเด้อ
ขอบใจก่อนดู โดย
ยกมือให้ลูก
ให้นมมือขึ้นนำเด้อ
ยกมือให้ลูกเนี่ย
โดย
ขอบใจเรา
ขอบใจหลายเด้อ
โดย เอาจับเอา
อาจารย์ลูก
ขอบใจเด้อบ่าวยาว
โดย นี่ไม่เนี่ยเด้อ ชื่อหยังเจ้าน่ะผู้น้อยนี่
ชื่อปีใหม่
ชื่อน้องปีใหม่
น้องปีใหม่
โอ้อายุจักปีแล้ว
เด้อ
6 ปี
6 ปีเข้าโรงเรียนได้ล่ะ
เข้าแล้ว
เข้าป.หยังแล้ว
ป.1
เข้าป.1เปิดแล้วบ่โรงเรียน
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเนาะโดย ลูกไปไสนะลูก
ลูกนะมื้อนี้หัน เมื่อเพิ่นนั่นจ้างเลี้ยงน้องแล้วก็เมื่อเลี้ยงน้องของเขาเอาลูกเขา
จ้างเลี้ยงน้องแบบใดเอ่ย
เขาน้องนี่แหละอยู่บ้านเด็กน้อยก็เฮอไปเอาเฮอ
อ๋อ
ก็ไปเอา แต่มื้อก็ไม่ได้ไปแล้วตะกี้มันก็ไปอยู่บางหันกะ สองสามมื้อเขาห้องไปเทื่อนึง
พ่อแม่เพิ่นไปไสน่ะ
พ่อแม่เขาเจ้าเขาขายแบ่แล้วเขาไปเวลาหื้นแบ่แล้วเขาไม่มีเวลาเอาลูกเขา
อ๋อ
ลูกยังหน่อย
โดย
เขาก็ไม่มีคน อยู่บ้านเขาก็เลยเฮือเมื่อเอา
โดย ลำไห้ลำหน้าแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดยแล้ว
โดยแล้วตะลนนะบ่เอ่ย
หึงแล้ว
แต่เหิงแล้วเนาะ
โดย
โดยอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ช่วงนี้
โดย
เราก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งตะลนนะเนาะ
โดย
กลับไปแต่ทางอื่นนะเอ้ยเนาะเพราะว่าเราก็
หึงแล้วแม่นแล้ว
เพิ่นได้ช่วยเข้ามาแล้วเนาะ
โดย
ลืมตาอ้าปากแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะก็บ่ได้ค่อยเข้ามาพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็โดนๆที่จะได้เข้ามาเยี่ยมมายามมาชีวิตเอื้อยเป็นจั่งใดแหน่เนาะ
โดย
แล้วหยังกินกับข้าวกับน้ำซะมื้อนี้น่ะ
วันนี้ไปหาเฮ็ดแล้วก็มาได้เฮ็ดนั่นแหละนึ่งแล้วจะไปกินแรง
เฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดโลมิดเนี่ยหั่นแหละ
เฮ็ดออกบ่ตอนนี้
โดย
อ๋อเฮ็ดหยังน่ะเป็นเฮ็ดแบบ
เฮ็ด
พวกเห็ดผึ้งเห็ดละโงกมีบ่
พวกให้เพิ่นเฮ็ดมีเฮ็ดอันย่างเฮ็ดอันนี้แหละเฮ็ดดินเฮ็ดดอกอันเฮานี่แหละน้ำห้วยนะ
อ๋อ
กินก็มาวันนึงนี่ก็เลย
โดย
กินข้าวเลย <laughs> ซึ่งพักผ่อนกันว่าไปถึงเลย
โอ้โดยโดยโดย เฮ็ดออกอีกแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
แต่มันคือร้อนแท้เอื้อยช่วงนี้
หอนเอา ฝนตกห้านมาว่างั้นก็สาดเปะหั่นเด้จังเอ็ดเตะนอนไปนั่นอยู่ในนะ
อ๋อ
มาสาดเฮามา
เฮ็ดเตียงนอนบ่บัดนี้นะ
เอ็ดก็เอ็ดอันใหม่หั่นแหละเอ็ดเอาเองโตะกับลูกหั่นแหละแบะใหม่ยางปีใหม่หั่นแหละนี่เก็บเอาปีใหม่
โดย อืมมันสาดติ
มาเจอ
น้ำมันไหลเข้ามาบ่
เปะนำมาไหลเฮามา
โอ
มันซึม
้
มันตกแห้งนะ
โดย
นอนพื้นมันอันนั้นมันชื้นแห้งก็เลย
โดย
เอ็ดแบบนั้นแหละ <laughs> นอนกับอีแม่บอกลูกว่าแม่เอาจะนอนได้ในลูกว่าไม่ก็แข็งแต่ว่าโยเอ็ดในเลยลูกก็ยามันว่านอนว่ะ
อา โดย อันนี้ปลูกแนวพังก็ปลูกบ่ได้เนาะเอื้อยบวมเบิดบาดนี้
ตูบไม่ได้มันบวมแล้วนี่น้ำโทมถ้าได้ปลูกกับแบบนั้นแหละน่ะตายเหลืองเข้าไปมัน
พี่น้อง อา มันต่ำเนาะ
ดินพื้นมันต่ำ
พื้นมันต่ำ
โดย
ปลูกไปก็เสียของไปซื่อซ้ำบ่แม่นบิดช่วงหน้าฝนก็สิปลูกได้
ยามแล้งก็ได้อยู่ โดย แม่นแล้ว
อืม ต้องทำใจเด้อเครื่องปลูกเครื่องฝังช่วงนี้เนาะ
โดย
โดย ได้เฮ็ดมาแกงแลงเนาะมื้อนี้
โอ้โห โดยได้แกง
ไปผู้เดียวบ่
ไปกับเขาแม่นั่นแหละแต่สาววังที่นี่บ่ก็ได้ไม่หลายดอกนะ
ได้หลายอยู่บ่
<laughs> ได้น้อยนึง
ได้บ่หลาย
<laughs>
อ๋อพอได้กินเนาะ
ได้พอได้แต่กินนั่นแหละ
โอ้
ได้
โดย อีหล่านี่มาแต่ไสซะเจ้าน่ะ มาแต่เที่ยงพู้นบ่อ๋อ มื้อนี้น่ะบ่ได้เข้าบ่ซะมื้อนี้โรงเรียนน่ะ บ่ได้เข้า เอ้ามื้อใดเจ้าสิเข้าโรงเรียนบัดนี้ มื้ออื่น อืม มื้ออื่นจั่งเข้าโรงเรียนเนาะ โดย
โดย
น้องปีใหม่เนาะน้องชื่อเพิ่นน่ะ
โดยน้องปีใหม่
หลาน
หลานสาว
ส่วนลูกเลานี่เข้าแล้วบ่ผู้นั้นก็เปิดแล้วบ่
น้องชายนะบ่ลูกชายนะบ่โดยเฮาแล้ว
โดยลูกชายเอื้อยน่ะ เข้า
เฮาเฮียน
เรียบร้อยเปิดเรียบร้อยเนาะ
โดย
อืม
เฮาเฮียนม.พุ่นแหละ
ต่อมเนาะปีนี้
โดยไปต่อม.
โดยโดยโดย ต่อมเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นย่างไปบ่นี่หรือว่าจั่งใด
ก็อันนั้น ก็เอารถถีบเขาแล้วไป
โอ
รถถีบไป้
รถถีบมาแต่ไสอะน่ะ
รถถีบเขาเจ้าซื้อเฮอ
ไผซื้อให้เอ่ย
น้องสาว
โอ้น้องสาวซื้อให้หลาน
โดย
อ๋อซื้อให้หลานไปโรงเรียนเนาะ
น้องสาวไปโรงเรียน
โอ้โดยไกลอยู่บ่ปั่นไปกะ
พุ่นแหละ บ้านสนามไซพุ่นแหละพาห้วยเมาคือห้วยเมาพุ่นทางไปบ้านห้วยเมาโดยไกลอยู่
อ๋อ เติบหนึ่งซั้นเนาะ เติบหนึ่งเติบหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ้านสนามไช ประมาณ แม่นตกอยู่ประมาณ2-3โลพู้นจ๊ะ
โดย
ประมาณพู้นแหละเนาะ
โดย
แต่ว่าสุขภาพร่างกายเอื้อยก็ไคอยู่บ่คุมื้อนี้นะ
ที่นี่เห็นแล้ว
ไคแน่ขึ้นอยู่เนาะ
โดย
ไคกว่าแต่กี้แต่ก่อนอยู่
ยาแล้วตะกี้ <laughs> เดี๋ยวนี้มีอะไรปกติแล้ว
โดย
โดย
เฮาก็บ่ได้มาแต่เหิงบ่ได้มาเยี่ยมบ่ได้ยามก็จมหาอยู่บ่คิดฮอดกันอยู่บ่
ก็จมหาแล้วก็ <laughs> จมหาแล้วคิดฮอดแล้วว่าเออสมอยสมีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมีเห็นมาว่ะ
<laughs> คิดฮอดอยู่เนาะ โดยก็ไปได้หม้องได้บ่อนได้เอื้อยเอ้ยเฮาก็ได้
โดย นั่นแหละ
บ่ได้ค่อยมาเยี่ยมมายาม
โดย
เพราะว่ามันก็ ดีขึ้นกว่าเก่าแต่กี้แหละเนาะเฮาก็บ่ได้ค่อยเข้ามานะเอื้อย
โดย
น้ำนี่ท่วมเบิดเลยเนาะแถวเวลาฝนตกแม่นบ่
น้ำท่วมหมดแล้วแถวนี้นี่
นี่เนาะมันต่ำพื้นมันต่ำพี่น้องเอ้ยท่วมเบิดน้ำในนะ
โดย
เฮือนซานนี่ฝนสาดเนาะเฮือนซานเจ้าน่ะ
มันสาดเฮาเป๊ะ กับอัน นั้นเฮาแล้วก็เลยกะนอนแบบนั้นแหละ <laughs> คือเห็นในทางในนั่นแหละ
โดย
โดย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนจ้ะ
โดยเฮาเบิ่งนี่ ไม้ก็ไม้แบบนั้นแหละ <laughs> อันเด้
อ๋อ
นอนแบบนั้นแหละ
นี่นะบ่เอ้ย
โดย นั่นแหละลูกว่าแม่เลยจังสินอนได้อยู่นอนไปนี่แหละลูกว่ะ ไม่ได้กะ เอ็ดก็เอ็ดเอาเองแนวนี้แหละ
เราเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เอ็ดนี่เป็นเอ็ดเอง
เนาะพี่น้องเตียงนอนเราเฮ็ดเองนะ
แบะมา <laughs>
ไม้ก็ไม้บ่ไม้บ่ส่ำกันเนาะไม้ปีกใหญ่ซื่อพี่น้องเอ้ย
เลยไหมใหญ่ หาเขาเอามาเฮือแต่โหยมัน
เพราะว่าฝนมันสาดเนาะ
คนมันสาดเวลานี่มันโหเฮามามันพระเฮา
มันบ่มีกันสาดพี่น้องเอ้ย
โดย
ฝนสาดแล้วก็
ไม่ได้กันสาด
อีกหนึ่งแล้วก็พื้นก็ยังบ่ได้ปูตากะโลปูกระเบื้องอะนะ
โดย
ถือว่าแล้วเราทำความสะอาดมันก็ยากเนาะ
โดย
โอ้ยเฮ็ดเองติ
บางหันหมอดเห็นว่าหมอดหึนก็เลยหึนไป <laughs> หึนไปท่ากับลูกลูกเอ็ดใหม่แล้วหึนไปปีนหึน
โดย
นั่นแหละจังกะอันนั้นนะเวลานอน
อันนี้ก็แม่นแน่เนาะมันรั่วบ่เอ่ยหรือว่ามันสาด
โดยมันโหลงมามันโหนะฮะหน่อย มันโหแต่ศาสตร์ในศาสตร์เฮานี่แหละมันสิโหตาประตูนี่สองประตูนี่อ้อมนี่
อ๋อ ที่มันสาดเข้ามานะ
เป๊ะมันแล้วเวลาพดมาแห้งหะกระพดมีแห้งก็อยู่ได้
อ๋อ
กระพดมีแห้งหะพดแห้งละพื้นนอนไม่ได้เลยพอมันไหลมาแบบนี้นะ
โดย
มันไหลเฮาตาให้บ่ห้อยแบบนี้แม่นละห้อยหนำออกมาเนี่ย
อ๋อโดย
มันซึมเฮามาโดย
แล้วก็หนึ่งอย่างก็คือ เรือนเรามันยังบ่ได้อัน สาดเนาะพี่น้อง
โดย
ยังบ่ได้โบกอะนะ
โดย
ฝนมันก็เวลามันสาดเข้ามามันก็ซึมเข้ามาง่ายเนาะ
แม่นแล้ว
เรื่องของเรื่องนะ
โดย
อันนี้ก็ปลูกผัก นี่แหละพี่น้องมันยังหนึ่งมาแล้วก็
พักหันมันหัดไม่ได้
มันบ่มีกันสาดนี่ นี่เนาะมันโล่งเลยนี่ มันบ่มีกันสาด มันก็เลย เฮ็ดให้ <laughs> ท่วมเรือนบัดนี้
โดย
เรือนของไอ้น้อยเรา
แม่นแล้ว
ช่วงหน้าฝนนี่ก็จะอยู่ยากเลยเนาะ
โดย
จั่งใดจะเอื้อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปซะ
โดย นี่
เนาะเราเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเราก็บ่มีเตียงนอนเนาะนอนลุ่มบัด ฝนตกมาก็เปียก นอนบ่ได้ เฮ็ดเตียงไม้นอนก็ ขึ้นไปนอนก็เป็นตาเจ็บหลังเนาะปีกไม้เพิ่นก็
โดย
หมดก็หลายเนาะพี่เอ้ย
หมด
หมดก็เข้าบ่
ว่าหมดเงินแม่น จังว่าเอาอันลีนเลาะทานั่นนี่หมดเงิน
โดย ลำบากเลยเนาะช่วงมันช่วงแบบ
แม่น
หน้าฝนแบบนี้
หน้าฝนแบบนี้ก็อย่าลำบากในจักน้อย
แม่น
ว่าเวลาฝนมาผันเฮานอนก็คือเฮ็ดนั่นแหละ
แม่นแม่น เพราะว่าเรือนมันก็ยังบ่ได้โบกนะพี่น้องเอ้ย
แม่นยังบ่ได้โบกได้ทราบ
เรือนบ่ได้โบกแล้วเวลาฝนสาดเข้าไปมันก็คือว่านะมันซึมเข้าได้
โดย โดย
เห็นเด้ช่วงมันสิเข้าช่วงดินบล็อกอยู่เด้เนาะ
โดยเฮาจับอิฐบอก
แม่น มันยังบ่มาตรฐานนะว่าง่ายๆก็เนาะยังแบบว่า
แม่นแล้ว
ยังอยู่กึ่งๆกลางอยู่เนาะ
โดย
แล้วก็ตากะโลก็ยังบ่ได้มีเนาะพวกกระเบื้องอิหยังเราก็มันเข้ามาแล้วมันทำความสะอาดก็ยากเนาะ
โดย
พวกน้ำพวกในเข้ามานะ
แม่นแล้ว
โดยโดยพอเข้าใจอยู่ดอกเอ้ย
โดย
<laughs> แต่ก็ จั่งใดเนาะเอ้ยสู้ต่อไปเราก็ให้กำลังใจ
โดย แม่นแล้ว
เดี๋ยวมันก็ผ่านวิกฤตนี้ไปได้
โดย
<laughs> ก็คิดว่าจั่งใดได้เราก็ได้ มีแต่สู้
โดย
แต่สู้ยิ้มสู้ไว้ใครกว่าอันบ่มีหม้องนอนเนาะ
โดย แล้วก็มีมองอยู่มองเศร้าคือที่ผ่านมาเดี๋ยวนี้ก็ได้สำนี้ก็ดีแล้วแม่นแล้ว
โดยว่าง่ายก็ได้ ใครกว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย
โดยก็ไม่มีนี่ก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วคันว่าถึงกันโดย
โดย ทางนี้เพิ่นก็แล้วเบิดเรียบร้อยเนาะเอ้ยเนาะดำไร่ดำนาก็
โดยแล้วหมดเรียบร้อยได้ บางโมงกับเขาก็ออกไปนำก็มีแล้วได้
อ๋อเข้าออกก็มีแล้วเนาะแถวนี้
เขาก็เจ้าโดยมีแล้ว
โดย เอาน้ำจำปา
แม่นแล้ว
ปุ๋ยก็แพงปีนี้เนาะส่วนมากไปก็บ่ได้ใช้ฮอดปุ๋ย
ปุ๋ยก็แพง แม่น
นะพี่น้องเอ้ยน่ะ <coughs> ผักหญ้าเราก็บวมเบิดเนาะ
โอ้มันได้ไม่ได้งามไม่มีนั่นเลย
บ่มี
ขนาดเอาเงินในนี้มันก็ซึมเข้ามา
ผักจักเส้นตะกี้ผักเต็มอยู่ตะกี้เฮือนซานเราก็บัดนี้มันบวมเบิดพี่น้องเอ้ย มันบวมไปเบิดน้ำในเอาไปกินเบิดแล้ว นี่แหละพี่น้อง กันสาดมันก็บ่มีเนาะบ่มีกันสาดเขาว่า มีกันสาดต่อออกมาจักหน่อยนี่ก็สิไคเติบพี่น้องเอ้ย แล้วก็คืออีกอย่างคือบ่ยาวเว้าแหละเนาะว่า นี่แหละ เฮือนเราก็ยังอยู่ในช่วงแบบ70ซะปะพี่น้องเนาะ อยู่ในช่วง70ซะยัง แบบ ยังบ่ได้มาตรฐานเนาะ ฝนตกมากระสาดเข้าไปก็เปียกพี่น้อง ก็ขอให้เราสู้ๆเนาะขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ จั่งใด ก็ยังดีกว่าบ่มีหม้องซนหม้องเซา อันกระสอบนี่มันกระสอบหยังเอ่ยนะ
กระสอบอันขี้ดินทรายที่เลอะตะกี้นั่นแหละ
โอ้ที่มันเรือตะกี้เห็นบ่
โดย
ไปตักไว้ใส่นี่เนาะ
ตักเสืออันถุงกระเป๋าอันนี้ซีเมนต์ไว้
โดย
ถ้ามีตักมันก็ไหลไปเมื่อฝนตกมา
โดยเพื่อจะไปเก็บหอยมานี่เอ้ย
เก็บกับลูกนั่นแหละแต่กลางคืนพอเลย เก็บตอนกลางคืน
โดยไปหาหยังดีมาอยู่สู่ลูกสู่เต้ากินแต่ละมื้อน่ะบ่
ก็ไปนั่นแหล้วมือก็ได้บางมือก็ไม่ได้หาเฮ็ดหาไปในน้ำไม้น้ำมันไปนั่นแหละ
อืมจักสิหาหยังเนาะ
โดย
ถ้ามาในแซ่บๆก็มีแต่ใช้เงินเนาะบ่
ว่าเพิ่นซื้อ แม่นแล้วคันว่าซื้อปัญหาผัดไม่มีก็ไม่ได้ค่อยซื้อ
โดยเอื้อย
หาไปนั่นนี่แหละ
หาไปซะเนาะ
ได้เพิ่นก็กินไปเลย
ได้ส่ำใดก็กินไป
แม่นแล้ว
น้ำในอ้ายเอื้อยซื้อกินบ่คือกินน้ำฝนเนี่ย
กินน้ำพ่นนี่แหละ
กินน้ำฝนเอาเนาะ
เลย น้ำพ่นก็ มีเยอะอันนั้นไปเลยแล้วค่ะยามมัน อันนั้น อันเสริมมันหน่อยมันหน่อยหะนะ
อันใดเอ่ย
ถังมันหน่อยแล้วเวลามันนั้นมาแล้วก็ตักอ้อ
อ๋อ
ซื้อนี้บัดพ่นมา ถังน้อยเดียวนั่นของอันเสานั้นมาซอย
มันทางว่าง่ายๆทางตัวตรงน่ะมันน้อย
มันหน่อยดิ
อืม
อันนึงแล้วก็ตักซื้อนี้ไว้
โดยบัดบางเทื่อฝนตกแรงบัดบ่มีหม้องใส่ซะบ่ง่ายๆเนาะ
มันต้องแห้งเลย มันก็มีเท่านั้น
มันบ่มีหม้องใส่น้ำ
ปั๊บไม่มีก็ มันผลไม่มากก็ เขาเจ้ามาผู้และ เอาน้ำข้าวมันเคยกับเอาหน้าอีแม่
อื
น้ำกินน้ำตรง
ม โดย
แต่เขาเจ้าซื้อทางปุ่น
กินน้ำฝนที่เรา
เอากินน้ำผลกินน้ำผล กระตุกกะเขาเฮอมาแล้วน่ะจะไม่มีผ้าไม่มีเพลอปิดไว้อยู่นั่นนี่แหละ
อันนี้บ่
โดย
อ๋อเพิ่นให้มาเนาะนี่ก็
ไม่ได้มีโดยนั่นแหละปิดเอาแบบนั้นแล้วไม่มีผ้าจักอัน
จนบ่มีผ้า ฝนตกแรงมาบัดบ่มีหม้องใส่น้ำเนาะว่าง่ายๆก็
โดย นั่นแล้ว
แรงส่ำใดก็คือเก่าบ่
โดย <laughs> มันเก็บได้แต่ซ้ำนี้ไม่ได้หลาย
ผักหญ้าก็บ่มีฮอดให้ขายบัดนี้
แม่นแล้ว
มันปลูกบ่ได้
มันปลูกไม่ได้
ถ้าบ่แม่นวิดหน้าฝนพู้นเนาะ
ปลูกแล้วมันบวมวิดหน้าผล แม่นแล้ว
อืม โดยโดย ไปเฮ็ดหยังซะเอื้อยซุมื้อนี้นะ
ก็ไม่ได้เอ็ดเพื่ออะไร
หาอยู่หากินแต่ละมื้อเนาะอื
แต่เก่ายังว่ามีแต่หาอยู่หากินไปได้นี่แหละวันๆไปนี่แหละแต่เก่ายังว่ารับจ้างรับบายวางหันทรงมืดแล้วก็ไม่ได้
ม มันเบิดแล้ว มีแต่ช่วงเกี่ยวข้าวบัดนี้เนาะ
ส่งเกี่ยวข้าว
มีแต่ช่วงเกี่ยวข้าวเพิ่นให้วันเท่าใดเอื้อยแถวนี้
อยู่นี่นะบ่
โดย
ปีกายนี่ก็40 โดย
40 โอ้ มื้อหนึ่งน่ะนะ
มือหนึ่ง 40,000โดย
เกี่ยวนี่นะ อ๋อ
40เกี่ยว
ถูกกว่าดำอีกตัวนี่ แม่นบ่
ดำก็ไม่ได้แพงเลย
เอ้า
พี่กะ
เท่าใดดำน่ะ
สิไทยทะเลอคันแต่โฮที่อลีแห้งเต็ก35
อื
แต่แบบว่าคนมีทันลงเลยหะนะ
ม
คือแบบเฮาเจ้าแรกแบบไปจ้างแบบนี้
เอาทางนี้เพิ่นบ่ได้ปานใดเนาะ
มีเป็นเลยได้
อ๋อ
ค่าแรง
เกี่ยวนี่มื้อละ40,000นึงเด้พี่น้องเอ้ย เว้านะ
แม่น
เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ
โดย
กินนำเราเองบ่
บ่เข้าน่ะกินน้ำเพิ่นเกี่ยวนะ
อ๋อ
กันกินเองแหละแม่น60กันข้าวเองน่ะ
โดย
โดย
บัดเราบางเทื่อบัด บ่มีแนวกินเด้เนาะอยากกินนำเพิ่นคือเว้าหั้นแหละ
โดยแม่นแล้ว
บางเทื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาเมื่อยๆบัดเนาะ
เพิ่นว่านี่แหละกินน้ำเพิ่นซะแม่น
จักสิหาหยังกินบัดนี้
จักสิหาเพิ่นละกิน
อันนี้แค่แนกินนำเพิ่นเลยเนาะฮอดยามกินเลยก็
กินน้ำเพิ่นเลย โดย
ก็อดเอาเนาะจั่งใดก็ได้
แม่นแล้ว
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังก็พอได้อยู่ดอกเนาะเอ้ยแต่ละมื้อก็
โดย แต่ข้าวกินก็เคยยังหมดแล้ว
ข้าวกินก็ใกล้สิเบิดแล้วบัดนี้อ๋อ
แต่หัวมียาโดย ย่างตอนในชอบอันนั้นแหละ
อ๋อ
ย่างกับเขาเฮอมาบางนึงนี่
โดย ข้าวกินก็บ่มีเนาะ
ก็ มา10 ถ้วย
ข้าวกินเดื
มื้อซืนมื้อหนึ่งหั่น
อเท่าใดนะเอ่ย
ก็มา10ถ้วย2-3มื้อขึ้นหลังนั่นเด้ยังอะไรกัน
อ๋อ โดยโดย เบิดข้าวกินเราก็เลย ข้าวก็ยังบ่แดงใช่เนาะ
แม่นแหละเขายังบ่ได้นั่นเลยแหละ
<laughs>
ยังหึงแหละมันเป็นข้าวงานแน่
อืม กินสองคนกับลูกก็ถือว่าบ่เปลืองปานใดดอกเนาะเอ้ย
โดย โดย
แต่เฮาตะกี้ซื้อมาพุ่นตะกี้มันจะเอามาให้ได้คืนบ่
แม่นแล้วแต่พุ่นแหละ โดย
อ๋อก็หึงอยู่เด้พี่น้องเอ้ยบ่ยาวเอามาให้ตั้งแต่โดนๆพู้น ก็หาสิเบิดนี่
แม่นแล้ว
อ่ะจ้ะเอ้ยสู้ๆเนาะมา
โดย
เยี่ยมมายามมาเล่นนำเอ้าเอาซอยพอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินไปเล็กนัวเพื่อนซ่านน่ะเนาะ
โดย โดย
เฮ็ดได้ซะ ก็มีบ่หลายเขาก็อ่ะเอ้ย
ขอบใจ
10,000โดยโดยอ่ะ
โดย
ก็ สู้ๆเอ้ยไปซื้อข้าวซื้อปลาแดกแป้งนัวในเฮือนในซานเฮานี่แหละเนาะ
โดย โดย
โดยโดยไปแต่วันนี้เฮาสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
โดยอ่ะอยู่ดีมีแฮงสู้ต่อไปเอ้ย
โดยสบายดีโดย
โดยโดยโดยไอ้ได้ตาบ่าวกลับก่อนเด้อ
ขอบขอบใจบ่ยาวหลายๆเด้อโดยลูก
โดย
สบายดี
โดยสบายดีโดยบ่เป็นหยังเอ้ยอ่ะมื้อหน้ามื้อหลังเอ้ยเด้อสิมาเยี่ยมมายามมาเล่นนำใหม่เนาะ
โดย โดยโดย
โดยโดยอ่ะอยู่ดีมีแฮงสู้ต่อไปเอ้ยสบายดีล่ะครับเอ้ย
อยู่ดีมีแรงเด้อ สบายด
โดยโดย
ี
โอเคพี่น้องเอ้ยก็ มื้อนี้ก็ได้มา เยี่ยมมายามทั้งเอ้ยน้อยเพิ่นอีกมื้อหนึ่งก็ คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตตอนนี้ก็ ผักก็ปลูกบ่ได้เนาะน้ำบวม เรือนชานก็ <laughs> ฝนเข้าไปสาดนอนก็บ่ได้เนาะ ต้องไปเฮ็ดเตียงก็เตียงก็เพิ่นก็เป็นตานอนยากพี่น้องข้าวน้ำเรากินก็สิบ่มี เนื่องจากว่า ข้าวในไร่นาก็ยังหาสิเริ่มม่านหาสิตั้งท้องนะพี่น้องเนาะ ก็ สู้ๆพี่น้องเนาะ จั่งใดบ่ยาวก็มีแต่ให้กำลังใจเราสู้ๆถ้ามีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยาก ช่วยเหลือเราซื้อข้าวซื้อน้ำให้เราก็ได้คือกันพี่น้องบ่ยาวก็ ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ถ้าทำบ่ยาวบ่หยังผิดพลาดไปเฮ็ดหยังผิดพลาดไปบ่ถูกบ่ต้องบ่ยาวก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC ผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดคู่สู่สุคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะบ่ยาวก็ขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขกายและสุขใจตลอดชีวิตคิดจึงได้กระสมดังปรารถนาเนาะนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนได้สาธุสำหรับในมื้อนี้บ่ยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วเอาไว้พบไปพ้อกับบ่ยาวโอกาสหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์และกดแชร์กดติดตามให้บ่ยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้บ่ยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่ทุกคนเจอกันโอกาสหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี